ในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบ เราถูกสอนให้ควบคุมทุกอย่าง แต่ไม่เคยถูกสอนว่าจะวางอะไรลงได้บ้าง วันนี้ MysticVerse888 จะพาคุณค้นพบว่าการปล่อยวางในชีวิตประจำวันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คืออิสรภาพที่แท้จริง คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรมาก บ่อยครั้งสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยไม่ใช่งาน แต่คือการพยายามควบคุมทุกอย่าง การปล่อยวางคือการยอมรับว่าบางเรื่องไม่ต้องแก้ บางคนไม่ต้องเปลี่ยน และบางความคิดไม่ต้องเชื่อ เมื่อคุณวางความคาดหวังที่หนักเกินไป คุณจะได้พื้นที่ว่างให้ความสงบเข้ามาแทน อิสรภาพไม่ได้อยู่ที่การมีมากขึ้น แต่อยู่ที่การแบกน้อยลง และเมื่อใจคุณเบา ชีวิตจะเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าคุณกำลังเหนื่อย อาจไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งพอ แต่อาจเพราะคุณแบกมากเกินไป MysticVerse888 ขอชวนคุณฝึกวาง เพื่อใช้ชีวิตอย่างเบาและชัดเจน กดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อฟังคลิปเต็ม และเติบโตอย่างอิสระไปด้วยกัน